อึบอึบ Hi. Hi, Rosie. Are you beautiful girl? Yeah, look at you. Hi, Ralphie. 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 Hi. What are you doing? Oh, you try to take your... Really, Rosie? Look at it. ดูโรซี่นะคะ ก็ทำลายอันนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ มาแล้วทำลายแล้วนะคะ What are you doing? What is that? นะ Why you take it out? เอาออกทำไมลูก ไส้ออกมาหมดแล้วเนี่ย ดูสิ Really, Rosie? <laughs> If you kill your pillow, what? Okay, we can. Okay, let me see if we can sew it tonight. ต้องเย็บนะคะ <laughs> ตอนนั้นก็โดนที่นี่แล้วนะคะ นี่แพนก็เย็บแล้วเนาะครั้งหนึ่งเนาะ See, you killing your pillow, Rosie. ไส้ทะลักออกมาหมดแล้วนะคะ ไส้ทะลักออกมาแล้วค่ะลูก นอนเล่นกันนะคะ <laughs> สะสมไส้นะคะ เดี๋ยวต้องเก็บไส้ไว้สำหรับของเล่นอย่างอื่นนะคะ ส่วนอันนี้น่าจะได้ทิ้งแล้วเนาะ เพราะว่า นานแล้วนะคะ น้องหมอนใบนี้นะคะ น้องตุ๊กตาเนาะ ไดโนเสาร์นะคะ โรซี่รักนะคะ ทำลายนะคะ แล้วก็ชอบดูดก่อนนอนนะคะ นี่เลยนะคะ โรซี่ โอ้โรซิตา <laughs> My little cuckoo. Are you mommy little cuckoo, Rosie? Hmm? Are you mommy little cuckoo? โอ้ย โอเค พักผ่อนกันนะคะ ดูท่านอน ดูท่านอนนะคะ อึ๊บ Hi, Rosie. Hi.
<laughs> โรซี่ ดอฟฟี่นอนเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็โดนทำลายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องดูค่ะ นี่คือโฉมหน้าคนทำลายนะคะ <laughs> โฉมหน้าคนทำลายตุ๊กตานะคะ สวัสดีนะคะ คุณชาออนนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นคนไทยหรือฝรั่งนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทายนะคะ น้องโรซี่นะคะ อีกตัวหนึ่งน้องราฟนะคะ เดี๋ยวค่อยๆหันไปนะ ตัวนี้น้องราฟนะคะ นอนเล่นกันนะคะ วันนี้ไม่ได้พาไปเที่ยวเนาะ ไม่ได้พาไปเที่ยวนะคะ ก็ <laughs> อยู่บ้านนะคะ แพนไปเล่นกีฬามานะคะ เกือบ 5 ชั่วโมงเนาะ วันนี้ก็เลยเหนื่อยๆนะคะ แล้วก็อากาศไม่ค่อยดีเนาะ เมื่อคืนฝนตกนะคะ แล้วก็เลยทำให้พื้นยังเปียกๆ มันไม่แห้งนะคะ ก็เลยไม่ได้พาไปนะคะ ปกติจะพาไปสวนสาธารณะนะคะ ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่านะคะ 6 โมง 34 นะคะ ตอนเย็นเนาะ ที่ไทยน่าจะ 6 7 7 น่าจะ 7 โมงกว่า